อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้มีอะไรจะโชว์ด้วยละตื่นแต่เช้ามา ตื่นโบ้หน้าแต่เช้าเลยยังเป็นศพอยู่ แป๊บมึงนะคะ เปิดทางไหนวะเนี่ย เต้นเต้นเช้านี้เราขอเสนอนางนี้ค่ะ
เยี่ย Fuji อยู่ด้วย
อ๋อเหรอคะ เอ็นเอ็นเห็นไหมเอ่ยภูเขาไฟ Fuji
ค่อยเหมือนมาถึงญี่ปุ่นหน่อย
เมื่อเช้าตื่นมาดูทีนึงแล้วหมอกหนามากมองไม่เห็นค่ะ เห็นปะวะเนี่ย มันเห็นแต่หน้ากูอะ เฮ้ยมันมองไม่เห็นว่ะ อุบาทเลยทุเรศ